โอเค แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เลยนะ
เจครับพี่เจ Nolan
เดี๋ยววันนี้พี่เจก็จะพามาดูคอลเลกชันใหม่ของทาง Nolan ว่าจะมีคอลเลกชันอะไรบ้าง ในฐานะที่ไม่เคยใช้ Nolan เลย เดี๋ยววันนี้ต้องรบกวนพี่เจไปแนะนำหน่อยนะ
ได้ครับยินดีเลยครับ
โอเคครับเริ่มมาเลยก่อนเลย
ก็ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในส่วนของโซนที่ 1 ของงาน Nolan 2025 นะครับ Life with Fashion นะครับ
ครับ อืม
เรามีหมวกทั้งหมด 4 segment จาก Nolan นะครับ segment แรกก็จะเป็น Traveling นะครับ
อืม
แล้วก็ segment ที่ 2 จะเป็น Exploring นะครับ แล้วก็ Commuting แล้วก็ Speeding ครับ
อืม
โอเคครับ อย่างหมวกที่ โกคาร์ทมีโจทย์ประมาณไหนครับ ต้องถามงี้
อาจเป็นสายแบบขี่ daily use street
Daily Use Street
มีไป ขี่ใน track สนามบ้าง
มีใน track สนามบ้างต้องเป็น
อ่า หลักๆอืม
speeding แบบเต็มใบ
อืมอ่ะพาไปดูหน่อย
โอเค เดี๋ยวพามาดูเต็มใบกัน เริ่มต้นที่ใบนี้กันครับ Nolan N88 ครับ ตัวนี้จะเป็นหมวกแบบ Daily Use เลย ขี่ในสนามก็ได้
อืม
แต่ว่าในเรื่องของถ้าเกิดการแข่งขันเนี่ยอาจจะเว้นไว้ก่อน เพราะว่าการแข่งขันก็จะมีในเรื่องของสายรัดคางที่เป็น
อืม
DD ring
อ่าครับผม
แต่ว่าโจทย์ของ street use คือใช้งานง่าย
อืม
ก็ต้องเป็นสายรัดคางแบบ grip lock
อื
ของ Nolan เนี่ย
ม
เราเคลมเลยเรื่อง grip lock ของเราค่อนข้างมีมาตรฐานสูงมากๆคุณใช้ไปเลย 5 ปี 10 ปี grip lock ก็ยังไม่พัง
มันก็ยังคงรัดแน่นอยู่เหมือนเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับ แน่นอยู่แน่นอน แล้วก็ตัว grip lock ของเราเป็น double lock ก็คือปกติแล้ว grip lock ง้างทีเดียวใช่ไหมครับแล้วดึงเลย
อ่าครับอ่าใช่
แต่ตัว grip lock ของ Nolan ต้องง้างถึง2 step ครับถึงจะดึงออกได้
อืม
โอเคครับ แล้วก็ ความพิเศษของ Nolan N88 ครับเป็นหมวก ที่ราคาอยู่ที่ หมื่นถ้วน
โอ้หมื่นถ้วน
ใช่ครับหมื่นถ้วน
แบงค์พันสิบใบอะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ วัสดุที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Nolan เนี่ยเรียกว่า Lexan Polycarbonate
ครับ
ใช่ครับ ก็จะมีในรุ่นของ N88 แล้วก็ N66
อืม
ใช่ครับ ที่เป็นวัสดุเดียวกัน แต่ว่า 2 ตัวเนี้ย ทำไมถึง โจทย์การใช้งานไม่เหมือนกัน 1 เลยตัว N66 Sport นะครับเขาจะมีสปอยเลอร์ครับ
อ่าเดี๋ยวผมซื้อให้
เขาเป็น replica ใบจิ๋วในราคาที่แบบราคาไม่เกินหมื่นอ่ะไม่ข้ามหมื่นเลยด้วยซ้ำใช่ครับเอื้อมถึงแล้วก็มีสปอยเลอร์แบบนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบแบบซิ่งๆหน่อย
อืม เอื้อมถึงเอื้อมถึง
ก็จะเป็นตัวนี้จะดีกว่า
อืม
แต่ถ้าเป็นตัวนี้ ถ้าเกิดว่าบ้านเราน่าจะเป็นสไตล์เขาเรียกว่า sport touring
อ่าครับ
เต็มใบมีแว่น โอเค
อืมก็จะ work
work ก
อ๋อ
ว่าในสายงานที่แบบมีคนซ้อน แล้วก็สปอยเลอร์ไม่ไปเคาะกับหมวกผู้ซ้อน
อ่า ผู้ซ้อนนั่นแหละเพราะปกติเราคนซ้อนบางทีก็จะหัวป๊อกตัวป๊อก
ใช่ครับแต่ถ้า ใช่ครับแต่ถ้าอย่างตัวเนี้ย
อืม
N66 สปอยเลอร์เขาค่อนข้างยาว
อ่าใช่ใช่
อาจจะมีแบบกระทบกระทั่งกันบ้าง <laughs> ใช่ครับ
ในจังหวะที่เบรกกันนะ
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์แบบสายซ้อน
อ่า
โอเค
แต่เป็นวันนี้
ถ้าเป็นใบนี้เขาจะอยู่ในหมวดของ Traveling
อ่า
หมวกของการเดินทางใช่ครับตัวนี้เป็น X1500 หมวกตัวท็อปสุดของตระกูล X Series ใช่ครับ X Series หมายความว่าตัวหมวกเขาจะเป็นคาร์บอนครับ
อืม
คาร์บอนคอมโพสิต
อืม
แต่อย่างที่ผ่านๆมามันจะเป็น N Series N Series วัสดุเขาจะเป็นโพลีคาร์บอเนตหรือ Lexan นะครับของทาง Nolan แล้วก็ความพิเศษของ Nolan อย่าลืมนะ ว่าเราผลิตและนำเข้าจากอิตาลี
อืมครับ
100% รวมถึงเราได้สิทธิบัตรจาก Pinlock ด้วยPinlock เราหรือเราเรียกกันว่าอีกอย่างว่าอะไรครับแผ่นกันฝ้าใช่ไหมครับ
อืม
แผ่นกันฝ้าเนี่ยเขาจะมีแบรนด์ของเขาก็คือ Pinlock ใช่ไหมครับ Nolan จะได้เอกสิทธิ์ในการผลิต Pinlock ใช้เองใช่ครับ นี่ก็เป็นความพิเศษของ Nolan ใช่ครับ อ่ะย้อนกลับมาที่ X1500 นะครับก็เป็นหมวก Flip Up ตัวท็อปสุดนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ Nolan แตกต่างจากแบรนด์อื่นๆนะครับก็คือ Double Action นะครับก็คือกลไกยกคางต้องเป็น2ล็อกใช่ครับก็มีส่วนล่างส่วนบนจับจีบคู่กันครับถึงจะยกได้
อืม อืม
เพื่ออะไร
อืมเพื่ออะไร
เพื่อที่ว่า หมวกยกคางทั่วไปครับอาจจะมีแค่ติ่งเดียวคือติ่งล่าง
ครับ อ่ะปกติกดทีเดียวก็ขึ้นแล้วอ่า
ถูกต้องครับ แต่ถ้าเกิดว่าหมวกที่ มีติ่งเดียวเงี้ยพอประสบอุบัติเหตุหรือว่าส่วนคางไปฟาดอะไรแรงๆกลไกตรงเนี้ยมันจะทำให้หมวกเปิดขึ้นมา
อืม เปิดได้เลยอืม
ใช่ครับกลไกตัวนี้ก็เลย มีเพื่อป้องกัน การเปิดเองใช่
อืม ก็เรียกว่าเป็นระบบความปลอดภัยของผู้ขับขี่
ใช่ครับ
มาอย่างขึ้นนะที่ Nolan เขาคิดขึ้นมา
ใช่ครับเรื่องกลไก
อืม
Nolan ค่อนข้าง มีมาตรฐานแล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยใช่ครับ
อืม
แล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นตัวแนะนำของ
ครับ
Traveling คือ Flip Back Flip Back กระแสดีมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้ คนที่ขี่สายสกูตเตอร์ไม่ว่าจะเป็น
อ่า
Grab หรือว่าเป็นอะไร
ครับผม
ต่างๆเนี่ยครับหรือแม้ทั้งคนเดินทางอย่างเราๆเนี่ยก็ยังชอบตัวนี้
อืม
ตัวนี้เป็น Flip Back นะครับ Nolan เพิ่งมีจำหน่ายในปีที่แล้วนะครับ
อื ม
ตัวนี้ หน้าตาและกลไกก็จะคล้ายๆกับตัว X1500 นะครับใช่ครับ
อ่ะก็จะคล้ายกับตัวนี้เปิด
ใช่ครับแต่ต่างกันในเรื่องของวัสดุตัวนี้เป็น
อืม
Lexan โพลีคาร์บอเนตใช่ครับก็จะมีน้ำหนักที่มากกว่าคาร์บอนนิดหนึ่งใช่ครับ
นิดเดียว
ใช่ครับแต่อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ของหมวก modular แบบยกคางหรือ flip back นะครับใช่ครับ
อืม
นี่
ก็เรียกว่าสำหรับสายที่ชอบใส่หมวกแบบเปิดค้างอ่ะ
ใช่ครับ เปิดคาง flip back ก็
ก็ คือตัวนี้จะตอบโจทย์อืม
เลือกใช้ได้เลยใช่ครับ แต่ถามว่าน้ำหนักเมื่อเปิดคางแล้วต่างกันไหม บอกเลยว่ากลไกการยกคางของ Nolan นะครับ
ครับผม
ค่อนข้างทำออกมาเพื่อ นึกถึง โมเมนตัมของหมวก
อืม
เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างอย่าง
อ่ะ
ฝั่งนี้ครับ N106 ใช่ไหมครับ เป็นยกคางโพลีคาร์บอเนตนะครับ เมื่อเรายกคางขึ้นมาเนี่ย เราจะสังเกตได้เลยครับ ว่ามันจะเป็นแนวเดียวกับ
อื
แนวเดียวตรงๆมา
ม อืม
จะไม่ได้ถ่ายเทน้ำหนักไปด้านหน้า
อ่าครับอ๋อนี่ไงมันคือมันจะขนานตรง
ใช่ครับแล้ว ใช่ มันจะขนานกันหน้าเรา
อื
ใช่ครับทำให้
ม
balance หมวกอ่ะยังอยู่ที่ตรงกลาง
อืม
แล้วเราจะไม่รู้สึกว่าหมวกมันจะ
มันเอ็นมันทิ้งน้ำหนักไปวันใดวันหนึ่ง
มันเอนใช่ใช่ ถูกต้องครับ ตัวนี้เลยเป็นความพิเศษของ Nolan ที่สามารถ
ครับ
ทำโมเมนตัมในลักษณะวงรีได้
อืม
ใช่ครับโอเคเดี๋ยวย้อนกลับไปที่ Speeding ตัวท็อปผมว่าตัวนี้
อ่ะ เปี้ยสุด
ใครๆก็
ตึงสุด
ชอบนะครับก็คือ
ใครๆขวัญใจของสายซิ่งหลายๆคน
ใช่ใช่ครับ
อันนี้มันคือตัวไหนเนี่ย
ตัวนี้คือ X804RS นะครับ
ครับผม
โฉมนี้เรียกว่า all new เลย new ทั้งหมดเลยถ้าเกิดว่า
อื ม มันยังไงด้วย
เท้าความนิดนึงครับ ก่อนหน้านี้นะครับ Nolan จะมีอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นแบรนด์คู่กันมาคือ X-Lite นะครับใช่ครับ
อ่า
ตระกูลยอดนิยมก็คือ X803 แล้วก็โมเดลสุดท้ายคือ
อืม
X803RS นะครับ
อืม
ก็จะเป็นหมวกลักษณะของ Replica
อ่าครับ
โอเคครับ อย่างใบนี้ เป็น Nolan X804 ใน generation ใหม่ โอเคครับ ความแตกต่างของตัวเนี้ยค่อนข้างมีdetail เยอะมาก ๆ เลย เดี๋ยวเชื่อว่าอาจจะได้ไปรีวิว
อ่าเดี๋ยวเรา
ที่ Superbike
รอติดตามรอติดตามได้เลยนะ
ได้ครับ นี่ ลองจับดูได้
สัมผัสรู้สึกว่าน้ำหนักมันจะเบากว่าตัวเจ้า803
ใช่ครับ ใช่ครับเบากว่านิดนึง
เยอะสมควรกันนะ อืม
แต่ว่าพวกมาตรฐานต่างๆเนี่ยแล้วก็กลไกเนี่ยเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะครับ ตั้งแต่visor blade ชุดนวมด้านใน แล้วก็แม้แต่กระทั่งการรองรับการติดตั้ง camelback หรือท่อน้ำจากโหนกครับ
อ่า
ตัวนี้ก็มีในส่วนของช่องที่ เว้นเว้ามาให้สำหรับท่อน้ำด้วย
อืม อืม
แต่แน่นอนครับตัว Sport Replica เนี้ยมันจะไม่มีเรื่องของช่องเว้าหูฟัง
อ่า
ใช่ครับแต่สามารถติดตั้งได้
ก็ไม่ อ่ะสำหรับใครที่นะอยากติดก็ติดได้ไม่มีปัญหา
โอเค ใช่ครับ ติดได้ไม่มีปัญหา แล้วก็ตัว shield ที่ให้มาอย่างเป็น ในกล่องครับ ไม่ว่าจะเป็น shield ดำ shield ประหลอด ก็สามารถรองรับการติดตั้งแผ่น tear off ได้แล้ว
อื
นะครับ จากเดิมที่
ม
803 RS นะครับ จะต้องซื้อ shield เฉพาะ
อืม
แต่ตัวนี้เขาจะมีหมุดมาให้เลยหมุดติดตั้ง
อันนี้
tear off
สะดวกเพื่อความสะดวกว่างี้
สะดวกเท่เลย ใช่ครับ
โห
ขี่ใช้งานก็ได้ ขี่สนามก็ได้ เดี๋ยวก็มาดูsegment เพิ่มเติมอีก2 segment นะครับ ก็จะเป็น Exploring นะครับ หรือหมวกทรง Adventure โอเคครับ
อ่า
อย่าง
ปรับไปกันบ้าง
Nolan ก็จะเป็นตัวนี้ครับ X552 Series นะครับตัวนี้ก็จะเป็น
อืม ครับ
หมวกทรง Adventure หรือที่ทาง Nolan จำแนก segment ออกมาว่าเป็น Exploring ครับผม เดี๋ยวลองหยิบมาดูก็ได้ครับนี่
อ่า ผมจะ
เต็มใบแบบมีแก๊ปนั่นเอง
ครับผม
โอเคครับ
ก็สำหรับสาย บุกป่าฝ่าดง
ใช่ครับอาจจะ
เนาะก็
ผมเน้นแบบ adventure ทางดำดีกว่า
ทางดำดีกว่าเนาะ
ใช่ครับเพราะถ้าเกิดว่า เข้าป่าจริงๆอ่ะไม่แนะนำประเภทนี้มันมีผลต่อการหายใจเพราะว่าเราเข้าป่าเราต้องการ space ในการหายใจที่ค่อนข้างเยอะกว่ามันเลยแบบไม่มีตัว shield หน้าแล้วก็ใส่เป็น goggle แทน
น่ะ
ใช่ครับตอนนี้ก็จะเป็นแค่ลายคาร์บอนที่นำเข้ามาครับใช่
คาร์บอนเนาะทั้งลำดู
ดุดุเลย ใช่ครับโอเคครับแล้วก็ไปที่ segment สุดท้ายนะครับก็คือ Commuting
ตัวไหนพี่
Commuting ก็จะเป็น2ตัวทางด้านนี้ครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วเรามีทั้งหมด3ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งไม่มีสีใหม่เข้ามา
อ๋อ
ใช่ครับอีกตัวหนึ่งก็คือ N34 สามารถเข้าไปดูได้ที่ Nolan Helmet Thailand
อ่ะก็เข้าไป
ใช่ครับ
ได้เลย
ใช่ครับแล้วก็ตัวชูของปีนี้ก็จะเป็น N21 นะครับนี่เป็นทรงเจ็ตอิตาลี
เลย อืม
ถ้าสังเกตดีไซน์ดีๆเขาจะมีความโค้งมนเป็นพิเศษแล้วก็จะมีจุดหนึ่งที่ไม่เหมือนกับหมวกคลาสสิกทั่วไปก็คือเขาจะมีโหนกด้านหน้าครับนี่
มันนี่เหรอ
ใช่ครับเขาจะมีเส้นโหนกขึ้นมาใช่ครับนี่เป็น
มันมีเพราะยังมันมีเพราะอะไรพี่
จริงๆมันเป็นสไตล์ของเขาเลยครับใช่เป็นเอกลักษณ์ของ N21 เลยใช่ครับที่มีตัวโหนกนี้เข้ามาตัวที่3ของ
ครับ
Commuting ก็คือ N45 ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับยังไม่มีจำหน่ายในต้นปีนี้แต่ในอนาคตก็จะมีเข้ามา
แบบนี้เลย
ตัวนี้เป็นทรงเจ็ตที่เน้นใช้งานได้แบบทุกวัน อ่ะ daily use เลยใช่ครับ
Daily use จ๋าๆเลย นะ
นี่
อ๋อเป็นเปิดเหมือนอ่ะ
ใช่ครับเปิดหน้า
เงี้ย ก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากได้ Nolan แต่ก็ไม่ต้องให้มันหวือหวาขนาด
ใช่ครับก็เป็นตัวนี้
ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่น่าสนใจไหมเนาะ
ใช่ครับในอนาคตมีมาจำหน่ายแน่นอน
ช่วงประมาณไหนช่วงไทำไลน์ประมาณไหน
อันนี้ไทม์ไลน์ยังบอกไม่ได้นะครับต้อง
แต่บอกไม่ได้
รอดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งใช่ครับแล้วก็ตัวสีต่างๆเนี่ยคร่าวๆก็จะมีในเรื่องของสีขาวสีดำแน่นอนใช่ครับ
โอเค อ่ะก็เป็นสีที่เป็น basic พื้นฐานเนาะ
ใช่ครับเป็น
เราสำหรับ
สีเบจ
ใครที่สนใจรอก่อนตอนนี้รอก่อน
ใช่ครับรอก่อนราคายังไม่เปิดเหมือนกันครับตัวนี้
โอเคมีตัวไหนที่อยากจะแนะนำสำหรับ
โอเค
วัยรุ่นโนแลน
ถ้าเกิดว่าวัยรุ่น Nolan อยากแนะนำต้องเป็นเดี๋ยวต้องไปดูอีกโซนหนึ่ง
อ๋อมีโซนไหนครับเนี่ย
จะเป็นโซนที่2ครับเป็นโชว์แสดงสินค้าคอลเลคชันต้นปีนี้ที่มีจำหน่ายแล้ว
ที่พร้อมให้เป็นเจ้าของกันแล้ว
ใช่ครับ พร้อมให้เป็นเจ้าของถูกต้องครับ
เดี๋ยวต้องพี่เจพาไปดีกว่า
ได้ครับ
ไปดูกัน โอเคมาถึงอีกโซนหนึ่งแล้วนะที่
ทางนี้ก็ได้
พร้อมวางจำหน่ายในปีนี้แน่นอน
ใช่ครับพร้อมวางจำหน่ายถ้าแบบผมว่ากลุ่มลูกค้าของหมวกกันน็อกตอนนี้
ครับ
มันจะมีในเรื่องของสีที่ ค่อนข้างใช้ได้ทุกวันแล้วก็สีที่ค่อนข้างโดดเด่นหรือว่าเป็นใบโปรด
ครับผม อืม
เดี๋ยวมาดูกันอย่างตัวนี้ครับ N66 Sport นี่เราจะมีสีที่ลึกกว่าเดิม
อืมครับ
จากคอลเลกชันอื่น ๆ ที่เคยผ่านมาเลยครับ เพราะว่าคอนเซปต์ของปีนี้ ค่อนข้างมุ่งเน้นไปที่ความเป็น elegant นะครับ ความ elegant ก็จะ
อืม
มีในเรื่องของความสง่างามความแบบดูแล้วแบบน่าใส่
อ่าครับ อืม
ใส่แล้วแบบดูมีสไตล์
อ่ามีความเป็น unique หน่อยๆเนาะอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ มีความเป็น unique ของแบรนด์ด้วย แล้วก็หนึ่งเลย ถ้าเกิดว่าเรามีหมวกที่มันดูน่าใช้ตลอดอ่ะ
อ่าครับ
มันทำให้เราแบบเฮ้ยเราอยากหยิบมาใช้ตลอดเรื่อยๆใช่ครับ
อยากขี่รถด้วย
นี่
แน่นอนจริงๆโอเคและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคอลเลคชันใหม่ของแบรนด์ Nolan ในช่วงต้นปีนี้เนาะพี่เจเนาะแล้วสำหรับใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะอยากจะสนใจอยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
ครับผม อืม
ต้องติดต่อที่ไหนครับ
โอเคครับสำหรับ คนที่สนใจแบรนด์ Nolan Helmet Thailand นะครับ ลูกค้าทุกคนนะครับ สามารถติดต่อเข้าไปทางช่องทางเพจ Facebook นะครับ Nolan Helmet Thailand หรือที่ Website NOLAN Helmet Thailand ได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยช่วงบริเวณกรอบไม่เกินตรงนี้นะแน่นอนจริงๆนะสำหรับวันนี้ก็คงไม่รบกวนพี่เจไปมากกว่านี้แล้วนะผมขอบคุณพี่เจมากครับผม
ครับขอบคุณครับ
โอเคแล้วในคลิปหน้าสู้ไบจะพาไปดู super goodie หรือ gadget อะไรดีๆก็ติดตามไปด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ